มึงไปไหน มึงไปไหน แล้วมึงไปไหนอะมึงไปไหนอะแล้วมึงจะหนีกูไปไหนอะ
แท็กขาวมาก่อนนะ
ไม่ค่อยชอบเลยเวลา ซ้อมนิ้วซ้อมนิ้ว สักพักลงไปตายเลยคนแรกโดนแทง
ต้องไปตาม
หนิมหล่นทำไงอ่ะ
หลังข้างหลังไฟโมงไฟโมง
อืม พอโดนอุ้มพี่ลองคุยกับเขาดูไหมพี่อยากซื้อหวยจังเลยใช่จริงพี่อยากคุย พี่อยากซื้อหวย โอ้ยไอ้หนิมล่วงแพ้ผู้หญิงเหรอ
ลงพิทัศน์ลง
เอาไปเอาไปสวยสวย ให้ดันไปดันไป
ดันมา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 
ดันมาอะไร มึงดันมาดันไป
เพื่อนเยอะๆช่วยเพื่อนเยอะๆคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเงียบรายการเงียบรายการ
เฮ้ยอุ้มศพเขาด้วยครับ
ชุบผมชุบดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ดูเพื่อนดูเยอะ
มึง มึงมึงเอาเพื่อนเหรอ
ๆไปไหนเนาะ
ไปไหนล่ะ มึงไปไหน มึงไปไหนแล้วมึงไปไหน มึงไปไหน มึงไปไหน แล้วมึงไปไหนอะมึงไปไหนอะแล้วมึงจะหนีกูไปไหนอะ มึงหนีหนีกูไปไหนอะหนีกูไปไหนมึงหนีกูไปไหน มึงหนีกูไปไหนล่ะ มึงหนีกูไปไหน มึงหนีกูไปไหน ไอ้เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยศพเหลือตัวนึงศพเหลือตัวนึง
หน้ากูหลุดแน่นอนอะหน้ากูหลุดแน่นอน มันว่ะมันว่ะ
เยอะดึงศพมา
ผมผมตัวหลุดของจริงเลยอะ ไอ้เชี่ยเอ้ย
หลังข้างหลังข้างหลัง
สนุกดีออก คือจริงๆต้องไปช่วยเพื่อนนะผมเป็นตัวหลุดอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนหลุดอะ
อุ้มศพไว้อุ้มศพไว้
ผมก็
เขาเมาศพเขาเมาศพเขาเมาศพ
อุ้มดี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 
อุ้มมาดิอุ้มมาดิอุ้มมาดิ มีใครอุ้มศพไปดิ
อะไรพี่
มีศพก็ถือไว้มีศพก็ถือไว้ถือไว้ไป
มีดมามีดมีดมึงขึ้นมากูถีบให้มีดขึ้นมาฟังฟัง
ไอ้
อ่ะ
มีศพอ่ะมีศพไปศพลงมาก่อนนะ
เมื่อกี้เห็นเพื่อนไม่ได้เลยอ่ะ
ฟังฟังคนมีศพดึงไปหลังไฟเลย คนมีศพรวมหลังไฟเลย
พาไปซื้อหวยหน่อยพาไปซื้อหวยหน่อยเอาจริงๆจากใจ